เคยกินอะไรเยอะสุดบ้างเนี่ย
ก็จะเป็นพวกเอ่อก๋วยเตี๋ยวครับผม
อืม
ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เป็นพวกข้าวแกงกะหรี่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวเคยกินเยอะสุดนี่
ก๋วยเตี๋ยวรวมน้ำหนักรวมนะครับประมาณเก้ากิโลครับแล้วก็มีพวกข้าวมันไก่ข้าวขาหมูเงี้ยสี่สิบจาน
สี่สิบจาน
ใช่ครับ
เอาไปใส่ไว้ที่ไหนอ่ะ
เนี่ยครับใส่ไว้ในท้องผมเลยครับท้องอันน้อยๆนี่แหละครับ <chuckles>
มัน เดี๋ยวนะมันมันจะเสียมารยาทไม่ได้จะขอดูพุงแกหน่อยเนี่ย
ครับ มัน
ฮะได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะยืนใหม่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 นะ
เอาได้ครับ
ยกพุงแกเลย
นี่ครับ <chuckles>
ซิกแพค
ครับ
ไม่ได้มีอะไรเลย
ครับ
และกระเพาะอยู่ไหนสี่สิบจานมี
อยู่ข้างในนี่แหละครับ
สี่สิบจานอยู่อยู่ในเนี้ยท่านผู้ชม
<chuckles> ใช่ครับ
อยู่แค่เนี้ย
<chuckles> ใช่ครับ
อะไรกัน
<chuckles>
อ้าวกินอะไรมากที่สุด
โอ้จริงๆผมกินแทบทุกอย่างครับคุณอา
เอาจริงป่ะ
ทุกอย่างที่มีให้กินบนโลกใบนี้เลยครับ ใช่ครับที่มันกินกินได้หมดเลยครับ
เอาเอาไอ้ที่มันเยอะๆที่เยอะๆที่แบบจำได้
เยอะๆ พวกข้าวแกงกะหรี่
แกงกะหรี่
ผัดกะเพราไข่ดาวสองร้อยฟองอย่างเงี้ยครับ
กะ ไข่ดาวสองร้อยฟอง
ใช่ครับ <laughs>
แกงกะหรี่ซัดไปกี่จานเยอะ
โอ้จะมีเยอะครับเป็นแปดกิโลเก้ากิโลครับแกงกะหรี่ใช่เป็นกิโลถ้ามาตีเป็นจานจานละสองร้อยกรัมสิบจานจะสองกิโลผมกินแปดถึงเก้ากิโลก็สี่สิบ
โอ้โห
สี่สิบกว่าห้าสิบมั้งครับผมประมาณใช่ครับ
เอาไปไว้ตรงไหนแกงกะหรี่แกงกะหรี่นี่มีข้าวด้วยป่ะ
มีครับผมเป็นน้ำแกงกับข้าวรวมกันใช่
เออถามคำหนึ่ง
ครับผม
ทำทำไมเนี่ยมากินเยอะๆอะไรแบบเนี้ย
ทำทำไมใช่ไหมครับ
ได้ตังค์เยอะใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกับเงินเลยครับ
ไม่จริงไม่เชื่อ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวจริงๆครับเอ่อจุดจุดประสงค์แรกที่ผมมากินจุเพราะว่าผมเห็น
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีเรื่องราวที่อยากจะมาเตือนภัยท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องใกล้ตัวที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามเอางี้ดีกว่าไปชมคลิปชัดๆกันเลยครับ โอ้โหอันตรายจริงๆนะครับเพราะว่าการลื่นล้มเพียงครั้งเดียวนั้นอาจจะส่งผลเสียอย่างคาดไม่ถึงโดยเฉพาะคนในวัยสูงอายุแบบผมเนี่ยฮะเพราะว่าจะเสี่ยงต่อการลื่นล้มได้ง่ายการลื่นล้มบนพื้นแข็งอย่างรุนแรงนั้นอาจจะทำให้กระดูกสะโพกหักจนเดินไม่ได้อีกตลอดชีวิตหรืออาจจะถึงขั้นนอนติดเตียงไปจนตายก็ได้ครับยิ่งถ้าล้มหัวกระแทกพื้นอย่างที่เห็นในคลิปนะฮะก็อาจจะทำให้หัวแตกกระดูกคอหักหรือว่าเลือดออกในสมองจนเสียชีวิตได้เห็นไหมครับว่าอันตรายจากการลื่นล้มบนพื้นลื่นๆนั้นน่ากลัวแค่ไหนดังนั้นเราควรจะป้องกันไว้น่าจะดีที่สุดครับวันนี้ครับท่านผู้ชมผมมีตัวช่วยดีๆมาฝากครับนั่นก็คือ มิสเตอร์ Safe Ultra นวัตกรรมเคลือบพื้นกันลื่นครับที่กันลื่นได้สูงไม่บาดเท้าปลอดภัยต่อทุกคนในครอบครัวแถมไม่ทำลายพื้นผิวและร่องยาแนวช่วยป้องกันตะไคร่ราดำและแบคทีเรียอีกต่างหากครับและการใช้งานก็ง่ายแสนง่ายครับสามารถทำเองได้ง่ายๆอย่างรวดเร็วเพียงสี่ขั้นตอนครับคือ หนึ่ง ทำความสะอาดพื้นให้เรียบร้อยบีบทาและรอให้แห้งภายใน แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง ก็สามารถใช้งานป้องกันอุบัติเหตุได้ ที่สำคัญเลยก็คือเคลือบพื้นผิว หนึ่ง ครั้งใช้ได้นาน หนึ่ง ปีเต็มๆเลยครับ ไม่ต้องทำซ้ำฮะคุ้มทีเดียวจริงๆเลยนะครับ และวันนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะฮะสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการตีสิบเดย์ของเราอยู่ในขณะนี้ นั่นก็คือ มิสเตอร์ Safe Ultra ที่เห็นอยู่ในขณะนี้หนึ่งชุดนะฮะมีทั้งลูกกลิ้ง มีทั้งครีมหนึ่งหลอด ชุดนี้ราคาปกติ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาท แต่ถ้าซื้อในวันนี้ผ่านรายการตีสิบเดย์ซื้อหนึ่งแถมให้ อีกหนึ่งครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะฮะ ก็สามารถลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษโดยกดดอกจัน เจ็ดหกสี่ ดอกจัน หนึ่ง สี่ ดอกจัน หนึ่ง ศูนย์ กดสี่เหลี่ยม และกดโทรออกครับ และก็รอรับสายจากระบบอัตโนมัติ
ซึ่งคุณก็จะได้ยินเสียงผมวิทวัจน์สุนทรวิเนศที่จะเป็นผู้รับสายเองครับ เสียงจะเป็นประมาณนี้แหละฮะ คุยกันง่ายๆเลยครับ
เพื่อแจ้งชื่อและที่อยู่เพื่อรอรับสินค้าพร้อมเก็บเงินปลายทาง หรือจะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at มิสเตอร์ Safe ได้เลยนะครับ โปรอีกครั้งหนึ่งลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษโดยกดดอกจัน เจ็ดหกสี่ ดอกจัน หนึ่ง สี่ ดอกจัน หนึ่ง ศูนย์ กดสี่เหลี่ยม และกดโทรออกครับ และก็รอรับสายจากระบบอัตโนมัติ
ซึ่งคุณก็จะได้ยินเสียงผมวิทวัจน์สุนทรวิเนศ ที่จะเป็นผู้รับสายเองครับ เสียงจะเป็นประมาณนี้แหละฮะ คุยกันง่ายๆเลยครับ
อย่ารอช้านะครับ เพิ่มความปลอดภัยบนพื้นได้ง่ายๆด้วย มิสเตอร์ Safe Ultra ครับ
เฮ้ยมันเท่ครับคุณอา
เท่
มันเท่ครับคือคนที่ผมเห็นเนี่ยเขาจะชื่อแมตต์สโตนี่ครับเขาเป็นนักกินต่างชาติเขาจะตัวเล็กๆครับผมตัวเล็กมากน้ำหนักห้าสิบห้าเองครับ
ก็เนี่ยเท่านี้
ประมาณผมเลยใช่ครับ
เออห้าสิบห้า
แต่ว่าผมหล่อกว่าแค่นั้นเองแล้วก็ <laughs> แล้วก็
อาจารย์
<laughs> ด้วยความที่เขาตัวเล็กแล้วเขาทำได้พอกินเยอะแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเท่ผมอยากจะทำแบบนั้นได้บ้าง
ที่หรอ
ผมก็เลยฝึกครับผมฝึกฝนเพื่อที่จะเท่แบบเขา ครับ
ไม่รู้สิอาไม่ได้รู้สึกว่ามันเท่ทำไม
ครับ
ทำไมแนทมีความรู้สึกว่ามันเท่อะ
อ๋อมันเท่มันไม่ใช่เท่ตอนกินครับมันเท่ที่เราตัวเล็กและเรากินอาหารได้เยอะ
อ๋อ
อ่ามันเท่มันดูมันดูวิเศษครับมันดูเหมือนเรามีพลังมันเหมือนนักมายากลหรือว่ามีพลังวิเศษอะไรสักอย่าง
เออเออ เออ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 ถ้าอธิบายอย่างนี้พอพอ
ใช่ครับที่เราสามารถทำให้อาหารที่มันเต็มอย่างเงี้ยครับมาอยู่ในตัวเล็กๆของเราได้ใช่ใช่มันมันเลยดูเท่
ในในตัวเล็กๆของเราแค่นี้ แค่นี้จริงๆได้เงินมาแล้ว
ใช่
เท่าไหร่
ก็จริงๆก็ถ้าตลอดที่กินมาก็เจ็ดหลักครับผมใช่ครับก็สามารถทำได้
เจ็ดหลัก
ใช่ครับ
เจ็ดหลักก็เงินล้านอ่ะใช่ไหม
เงินล้านใช่ครับ
เหรอถึงสิบล้านหรือยัง
ยังไม่ถึงครับ
ยังไม่ถึง
อีกสักนิดนึงครับ
นี่นี่อีกสักนิดนึงทุกคนจะมีความรู้สึกว่าทำไปทำไมพวกนี้
<laughs> ครับ
เอ่อก็ได้หนึ่งคำตอบแล้วแหละ
เพราะความความชอบความเท่ด้วยนี่แหละครับผม
ความเท่อันนี้เราคาดไม่ถึงเลยว่าว่าเป็นจะเป็นความคิดแบบนี้ได้ว่าเออเท่เท่ตรงไหนเท่ตอนกินเข้าไปแล้วตัวยังเล็กอยู่
ครับ ใช่ครับใช่
มีความรู้สึกอย่างนั้น
ใช่คือคนปกติทั่วไปเวลาเขากินอาหารไม่ว่าจะกินอะไรก็ตามกินเยอะๆยังไงมันก็ต้องอ้วนแต่พอผมอะกินเยอะแล้วมันไม่อ้วนมันกินเยอะยิ่งกินเยอะยิ่งตัวเล็กเงี้ยมันก็ยิ่งดูแบบ ว้าว
มหัศจรรย์
ใช่ครับเนี่ยผมรู้สึกมัน
เอ่อ วิเศษ
มันไม่เหมือนใครครับ
เออไม่เหมือนใครเออ
<laughs> ใช่ครับ